นี่คือเส้นเนี่ย เสียซะว่า 100% ไอ้พลังงานเนี่ยทั้งหมดยาวเนี่ย นะ 100% อ้าว แล้วใครจะมีนะ ถ้าหากก็มี 25% เดี๋ยวหนึ่ง ใครก็ตามที่มีพลังงานตรงนี้ 25% อันนี้ถือว่า พลังงานบริสุทธิ์นะ พลังงาน บริสุทธิ์ ทั้งหมด 100% ใครก็ตามที่มี 25% รักษาตัวเองได้แน่นอนนะครับ ใครก็ตามที่มีเกิน 25 เช่นไปถึง 50% เนี่ย แต่รักษาผู้อื่นได้ ได้จำนวนเท่ากับเท่าไหร่ นะมันมีขีดจำกัดเหมือนกัน นะ ถ้าคนมีมันได้ นะครับ ถ้าก็มีมากขึ้นถึง 75% ยิ่งได้จำนวนมาก โอเคไหมครับ รักษามนุษย์นะไม่ใช่รักษาโรคนะ ถ้ารักษาโรคหนีไปไกลลุงหงอกไม่ยอมรับคำว่าโรคนะ พูดกันติดปากตั้งแต่ปี 40 แล้ว ไม่ยอมรับอยู่โรคใครเป็นคนจับโรคยัดเนี่ย ใครล่ะ ก็วิทยาศาสตร์การแพทย์ทั้งดุนนั่นแหละ ใจยัง เสร็จแล้วก็ทำให้เขาหายเนี่ยตอนนั้นมาสเตียรอยด์มาเขาพูดเรื่องสเตียรอยด์ กินแต่สเตียรอยด์จะตายเพราะสเตียรอยด์รู้เรื่องหรือเปล่าเนี่ยไตเตยนี่ไม่เหลือหรอกตับเติบไม่มีเหลือหรอกให้รู้ใช่มั้ง นะอะไรขึ้นไป พัฒนาได้ไหมล่ะจิตเนี่ย พัฒนาขึ้นไปสิครับ คนได้20 50 70 75ได้100 ปีได้เปอร์เซ็นต์เต็มได้ที ก็รักษาตัวเองเนี่ยขั้นต้นรักษาตัวเองได้ ใช่ไหม25% เนี่ย ไม่กินไม่ทานไม่ฉีดเท่านั้นนะครับ โอเคไหม ที่เขามีเขาต้องรักษาตัวเองนะถ้ารักษาตัวเองไม่ได้ถือว่ามันใช้ไม่ได้ โอเคไหมง่ายที่สุดคือตรงนี้ วินิจฉัยขาดง่ายจะตายไป นะ ถ้าตัวเองยังเป็นอะไรอยู่ก็แปลว่าใช้ไม่ได้ โอเคไหม